ก่อนออกไปซ้อมบอลครับปกเก้ากินอะไรบ้าง
กินนี่ครับ
อะไรอะ
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลต ช็อกโกแลตอะไรเฟป
ภาษาบ้านเราก็โกโก้ปั่น
โกโก้ปั่นกาอะไร
ไหน
กาอะไรเนี่ยครัวซอง
โคซอง
ครัวซองรสช็อกโกแลตเปล่า
ไม่ครับธรรมดา
ธรรมดา ต้นกินนี่ช็อกโกแลตเหมือนกัน
ครับ
เจกินอะไร
How are you?
เจกินอะไร you
Often chocolate.
ช็อกโกแลต and
And I don't know this. Who order?
ปกิจ
ปกิจดีพอบ
อ๋อปกิจดีพร้อมแต่ you no drink
I drink chocolate.
I drink chocolate โอเค
พี่นนท์ถามว่า ออเดอร์มีปะ
I want menu
ไม่ใช่
No. นี่ finish order.
เออ now
Have more. No.
No.
Enough?
Yes, and one chocolate croissant, that's all.